สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือ2นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของรถเก๋งนะครับ Eco Car นะครับเป็น Mitsubishi นะครับ Attrage GLX นะครับรถปี 2561 นะครับก่อนอื่นนะครับขอแนะนำร้านก่อนนะครับร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับอยู่ตรงข้ามวัดหลวงนะครับถนนอุบลนะครับในเขตเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับทางร้านเปิดมาให้บริการมายาวนานถึง 30 ปีนะครับแล้วก็มีรถให้เลือกนะครับมากมายนะครับหลากหลายรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมนะครับได้ทุกรุ่นเลยนะครับเรามีให้ท่านเลือกเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเก๋งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเทวฤทธิ์นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้กันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นเก๋งนะครับสวยๆ Eco Car นะครับคันนี้เป็น รถ ที่เจ้าของเดิมนะครับออกป้ายแดงมานะครับแล้วก็เอาไปตีเปลี่ยนนะครับผมเป็น Mitsubishi Attrage ปี 2561 นะครับรุ่น GLX นะครับปี 61 นะครับคันนี้นะครับราคาทางร้านนะครับขายเพียงนะครับ 288,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 288,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับมีความพิเศษยังไงนะครับแล้วก็เป็นรถเดิมนะครับผมคันนี้นะครับทางร้านได้มานะครับก็จะมีแค่เปลี่ยนยางนะครับ ได้ยางใหม่นะครับยางใหม่4เส้นนะครับสีนะครับสีรถนั้นยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับรอบๆนะฮะ ก็จะมี เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ มีไฟ daytime running light นะครับอยู่ที่มุมกันชนนะครับไฟตัดหมอกมีนะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับจะมีรอยแมลงตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ถลอกนิดหน่อยนะครับผมจะพาดูเหมือนกับว่าท่านได้มาดูด้วยตัวเองนะครับกระจังหน้านะครับก็เป็นชุบโครเมียมนะครับผมมีรอยถลอกเล็กน้อยจากการใช้งานนะครับ คันนี้ได้มาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นสีขาวนะครับผม ได้ยางใหม่นะครับทางร้านเปลี่ยนยางให้นะครับสีก็โดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ ขูดขีดนิดหน่อยนะครับผม ตามการใช้งานนะครับของเจ้าของเดิมนะครับ ขอบอกว่าภายในคันนี้เดิมนะครับสวยมากๆนะครับก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับที่ประตูนะฮะ ตรงนี้นะครับบุบนิดนึงนะครับผม บุบนิดนึงนะครับ สีขาวนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ ขาวมุกด้วยนะฮะ เจ้าของเดิมใส่กล้องหลังมานะครับอยู่ใต้ ป้ายทะเบียนอยู่เหนือป้ายทะเบียนตรงนี้นิดนึงนะครับ มีบริการนะครับทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับทางร้านก็สามารถไปทำสัญญาให้ท่านได้นะครับทั่วประเทศนะครับทำสัญญาถึงบ้านนะครับส่วนเรื่องการส่งรถนั้นนะครับเราส่งฟรีที่50 กิโลเมตรนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีค่าบริการนะครับผม ใกล้ๆส่งทุกที่นะครับส่งทุกที่นะครับสะดวกมารับที่ร้านก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ดูรอบๆเนี่ยนะฮะภายในเจ้าของเดิมทำมาก็ค่อนข้างสวยนะครับหุ้มเบาะนะครับเบาะทับนะครับเป็น เบาะแดงนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับเบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาดเลยนะครับ ราคานั้นก็เรียกได้ว่าอีโคจริงๆนะครับ 288,000 นะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ คันนี้นะครับ ชึบ คันนี้เป็นรถเดิมนะครับหน้าเดิมนะครับแต่ว่าท้ายมีตำหนินิดนึงนะครับผมแจ้งตรงๆนะครับจะได้ไม่ ผิดใจกันนะครับเวลาซื้อไปแล้วนะครับ คันนี้เดิมนะครับด้านหน้านี้เดิมหมดนะครับเม็ดอาร์ค ครบนะครับสีไม่เคยเคาะไม่เคยโป๊นะครับอย่างที่ผมบอก หลายๆคลิปนะครับวิธีดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าตำหนิด้านหลังที่ผมแจ้งไปนั้นอยู่ตรงไหนนะครับจะพาไปดูนะครับ แต่ว่าถามว่าลึกไหมไม่ลึกนะครับมันเป็นการเคลมของประกันชั้นหนึ่งนะครับเบียดข้างหลังซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเบียดหลังซ้ายมาคันนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับโครงสร้างนะครับมีการ ซ่อมบำรุงแค่นั้นเองนะครับอันนี้ด้านหน้าขวานะครับ หลังขวานะครับผม ก็ผมจะพาดูแล้วก็แจ้งตรงๆนะครับลูกค้าทุกท่านจะได้สบายใจนะครับว่ารถของเรานั้นถ้ามีตำหนิเล็กเล็กน้อยเราก็จะแจ้งแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ หลังขวานี่เดิมนะครับผมเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยไม่เคยเคาะไม่เคยโป๊นะครับ หลังซ้ายหลังขวา แต่ว่าด้านหลังซ้ายนั้นมีตำหนินิดนึงนะครับเป็นการเคลมประกันของอู่ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับในการ เปลี่ยนนะครับผม ชิ้นส่วนนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับ จะได้ดูเป็นทริคด้วยนะครับว่าอ๋อรถที่มีตำหนิเขาดูกันอย่างนี้นี่เองนะครับด้านหน้านั้นเดิมนะครับ ด้านหน้าเดิมนะครับเดี๋ยวจะพาวนกลับมาดูนะครับ จะพาดูรอบๆก่อนนะครับด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะฮะ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิม คันนี้มีการ แต่งนะครับเป็นจอนะครับ กล้องนะครับ สายจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมถอดออกเรียบร้อยนะครับ ก็ยังคงไว้ซึ่ง อุปกรณ์ต่อนะครับผม หากท่านซื้อไปแล้วนะครับเอากล้องมาติดเพิ่มได้นะครับผม เห็นไหมครับอันนี้ก็คือ เม็ดอาร์คเดิมนะครับเดี๋ยวพาดูตัวที่ไม่เดิมนะครับอยู่ด้านหลังซ้ายใกล้ๆนี่เองนะครับ นี่คือ เดิมนะครับ แต่ว่ารถนะครับเรา ดูแล้วนะครับตำหนินิดหน่อยครับคันนี้ราคาก็เลยปรับลงมาถูกมากๆนะครับ อันนี้ทุกอย่างเดิมนะครับนี่ประตูเดิม นะครับ คือไม่ได้เปลี่ยนถอดนะครับประตูนี่คือของเดิมทั้งหมดนะครับฝั่งซ้าย นะครับเพียงแต่ว่านี่เลยครับจุดนี้นะฮะ จุดนี้นะครับเนี่ยชิ้นนี้นะครับเขาถอยเบียด พอถอยเบียดปุ๊บสีก็จะเห็นไหมครับ สีมันจะดู ไม่เหมือน ชิ้นอื่นนะครับ อันนี้คือเป็นการซ่อมมาแต่ว่าทางร้านก็จะจัดการให้นะครับจะเก็บรอยให้นะครับ ก็คือเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับที่ว่านะครับวิธีดูก็คือนี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเม็ดอาร์คมันหายไปบริเวณนี้ นั่นก็คือ เขา นะครับเขาทำการแกะเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับ แต่ไม่ถึงโครงสร้างภายในนะครับเพราะว่าเม็ดอาร์คตัวบนก็ยังเดิมอยู่นะครับ อันนี้คือวิธีการดู นะครับ วิธีการดูเดิมหรือว่าไม่เดิมนะครับหลังซ้ายตรงนี้นะครับมีตำหนิแค่ชิ้นเดียวนะครับชิ้นหลังนี้นะครับเป็นการถอยเบียดนะครับผมเป็นการถอยเบียดนะครับก็เลยเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับ นะครับ ผมพาดูนะครับแล้วก็จริงใจนะครับแจ้งตรงๆนะครับจะได้ไม่ผิดใจกันนะครับว่ารถไม่เดิมนะคันนี้ผมแจ้งเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าไม่ถึงโครงสร้างนะครับภายในไม่ถึงนะครับไม่ถึงกับเสียหายหนักนะครับเป็นการเคลมประกันของประกันชั้นหนึ่งนะครับเขาต้องการให้รถออกมาดูเหมือนใหม่มากที่สุดดูเหมือนเดิมมากที่สุดนะครับเขาก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับชิ้นนี้นะครับผม ผมพาดู ฝาท้ายด้วยนะครับ มีจุดเดียวนะครับที่ว่ามีตำหนินะครับก็คือหลังซ้ายนะครับรถคันนี้ นะครับ เวลาดูก็ให้ดู รวมๆกวาดสายตาซ้ายขวานะครับ ฝั่งขวานะครับที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับ นี่นะครับก็คือชิ้นนี้นะครับของอีกฝั่งหนึ่งถูกเปลี่ยนนะครับแกะออกนั่นเองนะครับ แจ้งตรงๆนะครับ แจ้งตรงๆนะครับแต่ว่าโครงสร้างนะครับชิ้นนี้นะครับภายในยังเดิมอยู่นะครับเม็ดอาร์คอยู่นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับเป็นการแกะเปลี่ยนนะครับ คือเปลี่ยนเฉพาะเปลือกฝั่งนี้ออกนะครับ เปลี่ยนเฉพาะเปลือกฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์คหายไปเห็นไหมฮะ แต่ว่าไม่ถึงโครงสร้างภายในนะครับ ที่ผมบอกก็คือเนี่ย ภายในยังมีเม็ดอาร์คอยู่ ชิ้นนี้นะครับ แกะเปลี่ยนได้นะครับก็เปลี่ยนชิ้นนี้มานะครับ ภายในก็เป็น ปูพรมนะครับ ผมสีแดงนะครับ สวยงามนะครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับ ตำหนิเล็กน้อยครับผมถอยเบียดเสานิดหน่อยนะครับคันนี้ไม่ถึงกับเสียหายหนักนะครับ ภายในนะครับผมภายใน เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ถุงลมนะครับ ไม่แตกนะครับ ไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำนะครับเพียงเป็นการถอยเบียดเสานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนนะครับผม เครื่องเล่นก็เป็นจอนะครับ สัมผัสได้นะครับ นะครับแอร์ทุกอย่างใช้ได้นะครับถุงลมนิรภัยใช้ได้นะครับ มีบลูทูธนะครับผม multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ เลขไมล์นะครับ ถูกใช้งานมานะครับ 85,000 ไปไหนแล้ว 85,000 นะครับ710 กิโลเมตรนะครับ 85,710 กิโลเมตรนะครับ คันนี้ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ เครื่องยนต์ก็พร้อมใช้งานนะครับ เดินเรียบปกติดีนะครับ เพราะว่าไม่โดนด้านหน้านะครับ เป็นการถอยเบียดเสานะครับคันนี้ ตำหนินิดหน่อยนะครับ ผมก็แจ้งตรงๆนะครับ เผื่อลูกค้าที่ดูรถจะได้ ดูแล้วก็อ๋อรถที่มันไม่เดิมมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ อันนี้คือหลังคานะครับ ก็เดิมนะครับผม หลังคาเดิมค่อนข้างสวยนะครับ เบาะหลังนะครับ หุ้มแดงนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรอยขาดของ เบาะเลยแม้แต่จุดเดียวนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ พาไปดูห้องเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ไปดูห้องเครื่องยนต์ด้วย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ สักครู่นะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ เป็น เครื่องยนต์เดิมนะครับ หน้าเดิมนะครับน็อตทุกตัวนะครับ มีมาร์กโรงงาน QC นะครับ แก้มหน้านะครับ อันนี้คือรถที่ไม่เคย เปลี่ยนนะครับ ก็จะ ไม่มีรอยขันนะครับผม ดูได้นะครับ ด้านหน้านี้คือเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ซีลนะครับผม ซีลนะครับ เดิมนะครับ นะครับ พยายามให้กล้องจับจะได้เห็นนะครับ อันนี้เดิมนะครับ มก.ครบนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ รูน็อตบางนะครับ ฝั่งขวาแล้วก็มาดูฝั่งซ้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ เดิมจริงๆครับคันนี้หน้าเดิมนะครับ ด้านหลังมีเปลี่ยน เขาเรียกว่าบังโคลนซุ้มล้อนะครับ แค่นั้นเองนะครับ มา QC โรงงานยังอยู่นะครับ ครบนะครับ มีเบรก ABS นะครับผม เครื่องยนต์ก็เดินเรียบปกตินะครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน 20 กว่ากิโลลิตรนะครับ ขับดีๆได้ประมาณ 22 นะครับ เดี๋ยวผมพาดู รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ตอนสตาร์ทก็จะมีไฟ Daytime Running Light ติดขึ้นมานะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันรถคันนี้นะครับ Mitsubishi Attrage นะครับ ปี 2011 นะครับ ขอโทษครับ Mitsubishi Attrage 1.2 GLX รถปี 2561 นะครับ ปี 2561 นะครับ ไม่ใช่ปี 2011 ครับ ขอโทษด้วยนะครับ 2561 นะครับ ราคานะครับ ราคาขายเพียง 288,000 บาทนะครับ รายละเอียดนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจผ่อนนะครับ จะอยู่ด้านใต้คลิปนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ แตะดูรายละเอียดด้านล่างนะครับ จะมีรายละเอียดของการใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับ ผ่อนงวดเท่าไหร่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะต้องขอฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ รีวิวรถคันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเทวฤทธิ์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ